ครับและตอนนี้ผมก็อยู่ในบริเวณโบราณสถานที่สำคัญนะฮะ อีกแห่งหนึ่งนะครับในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าสุโขทัยนะครับซึ่งองค์กรยูเนสโกก็ได้บันทึกเอาไว้ให้เป็นมรดกโลกนะครับปัจจุบันกรมศิลปากรก็ นะฮะดูแล นะฮะอุทยานแห่งชาตินี้แทบทั้งหมดเลยนะฮะ และวัดสระศรีแห่งนี้ครับก็ เป็นวัดที่รับการกล่าวขานอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ชาวสุโขทัยนั้นมักจะมา ถ่ายรูป นะฮะท่ามกลางบรรยากาศ พระอาทิตย์ที่อัสดง นะฮะซึ่งวัดนี้มีแม่น้ำนะครับอยู่ ล้อมรอบกันเลยทีเดียวนะครับ นะเสมือนเป็นที่ พระสงฆ์นั้นประกอบพิธีสังฆกรรม อันบริสุทธิ์นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปชมดูนะฮะ โบราณสถานด้านในเลยนะฮะ นี่ก็คือ นะฮะ พระพุทธปฏิมากรรมนะฮะ ปางลีลานะครับ สวยสดงดงามจริงๆเลยนะครับ ดูสิฮะ ปางลีลานี่ก็ นะฮะมีประวัตินะครับตอนที่พุทธองค์นั้น เสด็จลงมาจากสวรรค์ดาวดึงส์นะฮะหลังจากไปโปรดพุทธมารดา ตลอดท่วนไตรมาสสามเดือนนะฮะ นี่ก็เป็นพระธาตุทรงระฆังคว่ำนะฮะศิลปะ ศรีวิชัยนะครับผสมผสานกับลังกานะฮะ องค์พระประธานนะครับ ปางมารวิชัยนะฮะ พุทธศิลป์ศรีวิชัยนะครับผสมกับลังกา ในเขตพุทธวาสแห่งนี้นะครับจะ ล้อมรอบไปด้วยน้ำนะฮะ ชาวสุโขทัยก็จะมา ร่วมกันลอยกระทง นะฮะ สิบวันสิบคืนนะฮะ เป็นประเพณี นะซึ่ง สนมเอกของ พ่อขุนรามคำแหงนะฮะ ก็คือ นางนพมาศนะครับ ได้ทำกระทงเป็นช่อเป็นชั้นเป็นฉัตรถวายให้กับพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหง ก็ได้นำกระทงบายศรีนี่แหละครับ มาลอยกระทง นะฮะบูชาเทวดา ในแม่น้ำเรียกว่าเทวดาพระแม่คงคานะฮะ เมื่อชาวประชา ได้เห็นพระองค์นำกระทงลอยน้ำนะฮะ ก็ได้ทำท่ามกันมาสืบทอดกันมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะฮะ อีกนัยยะหนึ่งของ ศาสนานะฮะ เป็นที่ประกอบพิธีสังฆกรรม ของ พระสงฆ์นะครับ ให้เป็นสถานที่บริสุทธิ์นะฮะ มีโอกาสก็มาเยี่ยม ชมกันได้นะฮะเมืองเก่าสุโขทัยนะครับ วัดสระศรีนะครับ